มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการ ต่อบ้านเติมสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่อยู่ภาคกลางด้านทิศตะวันตกนั่นก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้มีโครงการดีๆมากมายและเช่นเดียวกันกับที่นี่ค่ะเราได้มีโครงการต่อบ้านเติมสุขเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตในแต่ละวัน ด้วยปัจจัยหลาย ๆ ด้านทำให้บางกลุ่มในพื้นที่ ยังมีสิ่งที่ขาดหายไปต่อที่อยู่อาศัย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง ร่วมกับภาคีเครือข่าย เข้ามาช่วยเติมสิ่งที่ขาดหายให้กับคนเหล่านี้ ได้รับความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์ในทุกมิติ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในโครงการต่อบ้านเติมสุขนะคะทีนี้เรามาที่บ้านหลังหนึ่งที่เราได้ทำการต่อบ้านเติมสุขไปนะคะทางส่วนท้องถิ่นเองก็มีส่วนร่วมกับโครงการด้วยมีส่วนร่วมในด้านใดบ้างคะ
ครับผม ครับเราก็มีส่วนร่วมในการอ่าอย่างแรกนะครับก็เราก็จะคัดเลือกก่อนนะครับว่าบ้านไหนนะครับมีเกณฑ์เพราะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเราอยู่กันประชากรค่อนข้างเยอะนะครับเราก็จะตั้งเกณฑ์กันขึ้นมานะครับว่า
ค่ะ
บ้านเป็นบ้านพิการหรือผู้สูงอายุที่ยากจนนะครับส่วนเรื่องของการช่วยเหลือนะครับเราก็ประชุมกันนะครับทั้งท้องที่ท้องถิ่นอสมก็จะทำจิตอาสามาเพราะว่าทางโครงการเนี่ยให้งบประมาณคือให้ของมาเพราะฉะนั้นเราก็รวบรวมกันนะครับรวบรวมในในที่นี้หมายความว่าเรารวบรวมใช้แรงนะครับก็คือเราลงแรงกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะมีทั้งผู้ช่วยนะครับผู้ใหญ่บ้านสมาชิกนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้บ้านหลังนี้นะครับเสร็จสิ้นนะครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังอยู่กับท่านกำนันตำบลเบิกไพรนะคะที่ดูแลประชาชนในพื้นที่ด้วยบ้านหลังนี้ค่ะอยากให้กำนันเล่าสักนิดนึงว่าก่อนหน้านี้มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
ครับก่อนหน้านี้นะครับบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านที่ยากจนนะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยไม่มี
ค่ะ
ส่วนหลังคาเนี่ยนะครับมีห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำใช้ใช้การแบบผู้พิการ
อืม
นะครับใช้ไม่ได้
ก็เป็นส้วมนั่งยอง
ส้วมนั่งยอง
ค่ะ
ส่วนเรื่องของ สภาพแรกเนี่ยดูไม่ได้เลยที่เข้ามาดูกันนะครับกับนายกท่านนายกเข้ามาดูกัน
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยแบบ เป็นผู้ป่วยเส้นเลือดโลหิต
ค่ะ
แตกนะครับทั้งสองคนเลยทั้ง
ค่ะ เป็นพิการด้วย
พิการด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากรพรนะครับโรงพยาบาลยุพราชให้มีเงินมาก้อนหนึ่งก็ให้กำนันได้
ค่ะ
ร่วมกับทางท่านนายกแล้วก็ทางด้านจิตอาสา
ค่ะ
นะครับได้ทำการ
ค่ะ
สร้างบ้านขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งกำลังขับเคลื่อนให้โครงการต่อบ้านเติมสุขมีประสิทธิภาพในทุกมิติ ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพจิตดี สุขภาพกายแข็งแรง นั่นก็คือ ภาคีเครือข่ายด้านสาธารณสุขชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่คอยเข้ามาดูแลรักษาประชาชน
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับรพสตนะคะ แล้วก็คุณหมอและผู้ที่เข้ามาดูแลผู้ป่วยถึงที่นี่เลยนะคะ คุณหมอคะรูปแบบการดำเนินงานที่เราเข้ามาดูแลผู้ป่วย แบบนี้เราดูแลยังไงบ้างคะ
ก็คือเราจะได้รับเคส
ค่ะ
ทางสองทางนะคะ ก็คือด้านแรกเลยก็คืออสมที่ดูแลในพื้นที่แจ้งเรามาว่าเออมีคนป่วยนะคะ ที่สมควรจะได้รับการดูแลเป็นโรคเรื้อรังคือเคสนี้นะคะ ป่วยเป็นโรคความดันนะคะ แล้วก็มีประวัติล้ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดินไม่ได้ก็เลยมีการเข้ามาดูแลกันนะคะ
ค่ะ อืม
เราไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องของผู้ป่วยอย่างเดียวเราก็ดูทั้ง
ค่ะ สภาพแวดล้อม
ทั้งสภาพแวดล้อมด้วยนะคะว่าเอออันนี้ห้องน้ำไม่สะดวกในการที่จะใช้นะคะ
ค่ะ
ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะใช้ได้ก็ติดต่อทางโรงพยาบาลไป โรงพยาบาลก็มีมูลนิธินะคะก็ได้มาทำห้องน้ำให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของการดูแลเนี่ยก็มีน้องพยาบาลแล้วก็ทีมมี
ค่ะ ทีมสหวิชาชีพ
อสมแล้วก็สหวิชาชีพเข้ามาดูแลค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในเคสนี้เราดูแลผู้ป่วยยังไงบ้างคะ
ค่ะเคสนี้นะคะก็เรานำทีมจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงนะคะเข้ามาดูแลโดยมีทั้งคุณหมอแล้วก็นักกายภาพบำบัดนะคะโภชนาการแล้วก็ทั้งตัวพยาบาลเองด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่อสมค่ะในพื้นที่นะคะเพื่อมาส่งเสริมให้ลุงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็สามารถช่วยเหลือในเรื่องกิจวัตรประจำวันได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็คือคุณลุงสามารถมีสีหน้ายิ้มแย้มนะคะช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วก็รับประทานยาได้ต่อเนื่องอะค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ
ความเจ็บป่วยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขในโรงพยาบาลเป็นเรื่องยาก ไม่สามารถจะเข้ารับการรักษายังโรงพยาบาลได้ เนื่องจากปัจจัยต่างๆ ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงเล็งเห็นความสำคัญของทุกคน จึงได้มีการทำงานเชิงรุก ออกตรวจดูแลพี่น้องประชาชนถึงบ้าน ไม่ทอดทิ้งยามเจ็บป่วย ช่วยเหลือดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณหมอที่ทำงานแล้วก็ดูแลผู้ป่วยเชิงรุกของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงที่ราชบุรีนั่นเองค่ะ นี่ต้องถามคุณหมอว่ารูปแบบในการดำเนินงานของการทำงานเชิงรุก เราดำเนินงานยังไงบ้างคะคุณหมอ
อ๋อก็คือว่าในของในส่วนของโรงพยาบาลจอมบึงอะค่ะเราจะทำงานกันเป็นแบบว่าเป็นเครือข่ายนะคะก็จะมีการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่รพสตเวลาที่เขาเจอเคสที่เราต้องดูแลต่อเนื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเขาหรือแบบเขาเขาพิจารณาแล้วว่าเอ้ยต้องใช้ทีมสหวิชาชีพอย่างเช่นหมอทีมกายภาพในโรงพยาบาลทีมเภสัชกรดูเรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นแผนไทยหรือจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาพิจารณาปัญหาแล้วว่าเอออาจจะเกินศักยภาพในส่วนของรพสตที่มีเพียงเจ้ามีเพียงพยาบาลวิชาชีพเนาะแล้วก็จะมีแค่เป็นเป็นเจ้าหน้าที่เนาะนักวิชาการสาธารณสุขอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นพวกอสมก็ในการทำงานก็เราเวลาเราลงเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะลงเยี่ยมทั้งทั้งทีมเนอะทั้งทีมของโรงพยาบาลร่วมกับเจ้าหน้าที่รพสตแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอย่างเช่นอย่างในเคสของผู้ป่วยของเรารายนี้ค่ะก็คือเป็นผู้ป่วยกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองเนอะที่มีอาการอัมพฤกษ์อ่อนแรงครึ่งซีกนะคะไอในส่วนของตัวนี้เราก็จะเน้นในส่วนของการฟื้นฟูเคสนี้เราก็จะเน้นที่กายภาพแล้วก็อาจจะเน้นในส่วนของเรื่องยาเพราะคนไข้มีประวัติเรื่องการกินยากันชักอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็อาจจะมีเภสัชกรมาช่วยแนะนำเรื่องการกินยาหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็การสังเกตอาการผิดปกติว่าถ้ามีอาการอะไรผิดปกติที่เขาควรจะต้องรีบไปโรงพยาบาลบ้างแล้วก็ในส่วนของการเราก็จะไม่ได้ดูแค่ตัวคนไข้เนาะก็อาจจะต้องดูไปในส่วนของสภาพแวดล้อมที่บ้านว่าเขามีความเสี่ยงในการที่จะเกิดเหตุการณ์พลัดตกหกล้มหรือว่าเขาจะต้องมีการใช้อุปกรณ์อะไรในการช่วยเพื่อให้เขาได้ได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการก็คือเราต้องการให้เขาเดินได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เราก็จะมีการประสานกับรพสตว่าเอ๊ะเราอยากปรับสภาพบ้านอยากมีราวให้คนไข้ช่วยฝึกเดินหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออก็จะทำให้เหมือนแบบรพสตเขาก็จะประสานกับพื้นที่พื้นที่ก็จะมีในส่วนของอบตพมอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะมาช่วยทำราวฝึกเดินให้กับผู้ป่วยก็ทำให้แบบญาติเขาก็รู้สึกแบบสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพอเมื่อเรามีอุปกรณ์มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีทีมลงมาช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
support เขาอีกทีนึง
คุณเบญจมาศผู้ดูแลน้องสาวเจ็บป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองแบบเฉียบพลันก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้รับบริการดูแลเชิงรุกจากทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงอย่างต่อเนื่องมีทีมสหวิชาชีพเข้ามาช่วยเหลือเยี่ยมบ้านอยู่เสมอ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่ดูแลผู้ป่วยพี่เอ๋เนี่ยเป็นผู้ป่วยส่วนผู้ดูแลเนี่ยเป็นพี่สาวชื่อว่าพี่ป้อม
ค่ะ
พี่ป้อมคะปัจจุบันเนี่ยพี่เอ๋ป่วยเป็นอะไรคะพี่ป้อม
เป็นโรคไอ้เส้นเลือดสมองโป่งค่ะ
เส้นเลือดสมองโป่ง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่เอ๋มีอาการอะไรไหมคะพี่ป้อม
มีอาการเวียนหัวอาเจียนกินข้าวไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็นอนอยู่สามวันก็ไม่หายก็เลยพาไปโรงพยาบาล
ค่ะ
หมอก็ตรวจเจอว่ามีอาการเป็นเส้นเลือดเขาก็เลยส่งไปผ่าตัด
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะพี่ป้อม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะมีหน่วยงานที่มาดูแลเราที่เป็นภาคีเครือข่ายมีหลายหน่วยงานเลยใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีหลายหน่วยงานค่ะ
ค่ะที่เข้ามาดูแล
ก็มีอสม
ค่ะ
อบต
ค่ะ
อ่า ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะมาคุย
โรงโรงพยาบาลยุพราชก็มา
ค่ะรพสต
รพสต
เข้ามาดูแล
มา ใช่ค่ะ
มีความประทับใจยังไงบ้างคะที่ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงได้มาดูแลค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ค่ะ
ที่เขาไม่ทอดทิ้ง ที่เขาไม่ทิ้งไม่ลืมเรา
ก็โรงพยาบาลก็มาช่วยดูแลด้วย
ที่เป็นภาระ ใช่ใช่
ค่ะ
นอกจากโครงการต่อบ้านเติมสุขที่ได้มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องและยกระดับคุณภาพชีวิตแก่ผู้เข้าร่วมโครงการแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงให้ความสำคัญนั่นคือการดูแลรักษาฟื้นฟูสภาพผู้พิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นกันซึ่งได้มีการก่อตั้งโรงงานขาเทียมพระราชทานภายในโรงพยาบาลโดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้พิการเป็นอย่างมาก
ก็ได้เจ้าหน้าที่มาจากทางพยุพราชนะครับ ก็มาแล้วเขาก็ ผมก็เอาขานะให้เขาไปแล้วเขาก็เนี่ย เขาก็ทำให้ผมมาใหม่ ก็ผมก็พยายามกั้นใจเดินนะครับเดินกลับไปกลับมาจนทิ้งไม้เท้าได้ถึงได้สบายใจ